โอเค สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม Red ruby แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรูบิก Gan สามห้าหก XV ทู กัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกัน นี่คือหน้าตาของตัวรูบิก Gan สอง สามห้าหก XV ทู เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นการ์ด นี่การ์ดนะครับทุกคน แล้วก็จะวางไว้นี่ก่อน อันนี้แล้วก็น่าจะเป็น คิสเตชันอะไรสักอย่างนะครับ นี่คือตัวรูบิกของเรา เราจะแยกไหมส่วนหนึ่งนะครับ จะบอกให้ว่ารูบิกเนี้ยมันเป็นรูบิกเนื้อดำนะทุกคน โอเคนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นส่วนของปิดกล่องแบบไว้และนี่ก็คือชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง นี่คืออันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ปรับรูบิกนะ ที่ปรับรูบิก อันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่เป็นภาษาจีน แล้วผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นคู่มือเหมือนกันเนาะ อืม นี่คู่มือเหมือนกัน แล้วที่สำคัญเลยก็คือ จี เอ เอส ครับทุกคน อันนี้เนี่ยไม่ใช่วงล้อแต่อย่างใด มันคือ จี เอ เอส น่าจะเป็นที่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับทุกคน โอเค เราจะใส่กลับคืนไป จะได้ไม่หาย โอเค โอ้ย กล้องจะล้มแล้วทุกคนกล้องจะล้มแล้วจะบอกให้นะทุกคน โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้กล้องไม่นิ่งเลย เดี๋ยวผมขอไปเอ่อปรับกล้องก่อนนะครับ โอเคนะคะ ตอนนี้ผมก็ได้จัดของแล้วก็จัดกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค จะมาแกะกันเลย โอ้ เละ นี่คือหน้าตาของตัวรูบิกมันนะครับ ซึ่งหมุนค่อนข้างเร็วมากเลยทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง ตามรายชื่อตรงนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาทำตามรายชื่อ ที่ขึ้นไว้ ให้นี้กันเลยนะ โอเคนะครับ ตะกี้ก็เผลอตัดจบไป นะครับ แล้วก็ทำตามรายชื่อที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะครับ โอเค นะครับ เริ่มจากสิ่งแรกก็คือ corner cutting นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า corner cutting ของมันน่ะ จะเป็นยังไงเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า corner cutting ของมันจะเป็นยังไงนะ มันอาจจะเป็นแบบ โอ้โหอันนี้ค่อนข้างลื่นเลยนะ เนี่ย มันมีแม่เหล็กส่วนนี้นะครับ นี่ มันจะที่ติดนะครับ นี่ เราจะต้องทดสอบแม่เหล็กก่อนนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นนี้มันมีแม่เหล็กหรือเปล่า แต่มันรู้สึกถึงความดูดด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เราจะมาดูกันว่า corner cutting ดีหรือเปล่า corner cutting เนี่ย ผมคิดว่า corner cutting เนี่ย ถ้ามาตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ให้มันขอบมันอยู่ตรงแถวๆนี้เนี่ย มัน corner cutting ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน นะครับ corner cutting ค่อนข้างดีเลย ถ้าที่เราเผลอแบบแบบ แบบแบบหมุนอย่างนี้นะครับ มันมันจะมันจะเร็วมาก เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันหมุนได้เร็วมากเลยนะ ซึ่งผมก็ชอบตรง corner cutting แบบนี้เลยนะครับนะ โอเค อย่างที่สองเนี่ย แล้วก็จะเป็น speed ของมันนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่า GAN เนี่ย speed มันก็ต้องเร็วอยู่แล้วนะครับ เนี่ย speed มันเร็วมากเลยนะ เนี่ย นะครับ speed มันเร็วมาก มัน จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีรูบิกโมยูแบบนี้อยู่ แต่ว่าผมเอาไปจุ่มน้ำแล้วผมก็ไม่ได้เช็ดลูกมันมันเลยฝืด นะ โอเค ตัว speed ของมันเนี่ย ดูสิครับ มันเร็วมาก เนี่ยมันเร็วมาก คิดว่าคุมลูกค่อนข้างยากนะทุกคน จริงๆ คิดว่าคุมลูกค่อนข้างยากเลยนะ ตอนนี้นะครับ ลูกก็ เริ่มไม่ เริ่มกลายเป็นแบบนี้แล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ นะ แล้วก็จะไปที่หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ ไป อ่ะ โอเคนะครับ หัวข้อต่อไปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หัวข้อที่มันเป็นอะไรที่ยากมากมายนะครับ มันก็คือ ข้อดีและข้อ ข้อดีและข้อเสีย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังถึงข้อดีและข้อเสียของรูบิกอันนี้กันเลยดีกว่า ข้อดีคือเนี่ย ข้อดีมัน คือมันลื่นครับ มันลื่นแล้วก็ แล้วที่เราหมุนเนี่ย มันค่อนข้างเร็ว เห็นไหมครับ มันค่อนข้างเร็ว นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันเนี่ย ก็คือเวลาที่ผมอ่ะบิดแบบบิดเร็วๆใช่ไหม ปกติเนี่ยรูบิกพวกโมยูทั่วไปอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันมันบิดครั้งเดียวมันจะยึดเลยนะครับ คือแม่เหล็กมันแรง นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมผมบิดครั้งเดียวเนี่ย มันไป แค่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดันเป็นเอาเป็นว่า ปกติเนี่ยที่ปกติเวลาที่เราหมุนครั้งหนึ่งอ่ะ มันอาจจะเป็นมันน่าจะเป็นยูมั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวลาที่ผมเนี่ยบิดแบบเร็วๆแบบเหมือนที่ผมทำโมยูเลยนะ มันกลายเป็นมันกลายเป็น ยู ทู ครับ ซึ่งเวลาที่เราจะบิดแบบ แบบ พวกอัลกอริทึมพวกแบบ พวกแบบอย่างอื่นที่มันแบบต้องใช้แบบ ยู วัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราแบบแบบ หัวร้อนอะไรกับรูบิกมาอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เรามาหมุนแรงเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ยู ทู ได้นะ อ่ะ ข้อที่สองก็คือ ข้อดีนะครับ ข้อที่สองข้อดี ก็คือ มันลื่นครับ มันลื่นมาก แต่ ข้อเสียคือมันลื่นเกินไปนะครับ เนี่ย มันลื่นจนเหมือนข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือจากที่มันเป็น U แค่อันเดียวเนี่ย มันก็เป็น ยู ทู ซะงั้นเลยนะ เนี่ย แล้วมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับ คือ คือการที่บิดแบบ ยู ทู แบบบิดครั้งเดียวมันได้เป็น ยู ทู เนี่ย มันจะค่อนข้างดีสำหรับพวกแบบสูตรที่มันต้องใช้แบบ ยู ทู อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าแบบไม่อยากแบบบิดสองครั้งอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็ ตอบโจทย์เลยนะครับ บิดบิดแบบแรงๆเลยมันก็จะกลายเป็น ยู ทู ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็น ยู ทรี เนี่ยก็จะต้องบิดสองครั้ง เนี่ยอันนี้คือ อันนี้คือ ยู ทู นะ ยู ที เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เนี่ย ยู ที เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมี ยู ที หรือเปล่า นี่เห็นไหม อ่ะข้อที่สามเนี่ยก็คือ ราคา ราคา ราคากับความคุ้มค่า ราคาเนี่ยน่าจะสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้เลยนะ อืม แล้วคุ้มค่าไหม คุ้มค่ามากครับรูบิกเนี่ยมันเป็นรูบิกที่ลื่น ถ้าใครเป็นคนที่แบบหมุนแบบเล่นรูบิกเร็วมากๆแบบเร็วแบบแบบเร็วแล้วมีรูบิกที่มันแบบเนี่ย มีรูบิกที่มันแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ได้โจมตีนะรูบิกที่มันแบบ หนืดอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วใส่ยาหล่อลื่นแล้วมันก็หนืดเหมือนเดิมนะครับ ก็แนะนำเลยนะ ผมก็แนะนำเลย พันราคาพันกว่าบาทแต่คุ้มค่า แต่คุ้มค่าประมาณสองพันแต่คุ้มค่าราคาราคาของคุ้มค่าเนี่ยเท่ากับสามสี่พันได้เลยนะทุกคน เนี่ย ใครที่เล่นรูบิกแบบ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 เร็วมากๆ แล้วก็มีรูบิกที่หนืดอยู่ ก็ ซื้อรูบิกอันนี้เนี่ย คุ้มค่าแน่นอนครับ เล่นเร็วขึ้น นะเล่นเร็วขึ้นแน่นอน นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปเนี่ยแล้วก็จะถ่ายยาวๆเลยนะทุกคน ข้อต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการยึดเหนี่ยวของแม่เหล็ก การยึดเหนี่ยวของแม่เหล็กเนี่ย คือมันไม่ค่อยยึดนะคะ แต่ว่ามันก็คุมลูกอยู่นะ เนี่ยมันคุมอยู่ มันคุมลูกได้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ย มันคุมลูกได้ประมาณหนึ่ง แต่เวลาที่เราบิดแรงเกินไปอย่างเช่นแบบบิดแบบแบบ ยู ทู แบบแรงเกินไปอ่ะมันอาจจะคุมลูกไม่อยู่มันอาจจะเหลี่ยมมานิดนึงมันอาจจะเหลี่ยมประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งวิธีการ ยู ทู เนี่ยก็คือแบบบิดเร็วๆเนี่ยให้มันแบบอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยดูนะ แบบบิดเร็วๆอย่างเงี้ยมันจะคุมลูกอยู่นะ แต่บิดพอประมาณนะครับ นี่บิดพอประมาณอย่าไปบิดแรงเกินไปไม่งั้นมันจะเป็น ยูมันจะเป็นบิดสามครั้งหรือไม่ก็คุมลูกไม่อยู่เลยนะครับ นะ ข้อต่อไป ข้อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ข้อต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการปรับ ปรับตัว รูบิกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย ให้ดูเลยโอ้ยแกะยาก อ่ะ นี่นะครับ ตัวการปรับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย นี่คือการปรับนะ มันไม่มีรูบิกมันไม่เหมือนรูบิกทั่วๆไปที่มันเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าเป็นของโมยูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อืม นี่มันจะเป็นแบบนี้นี่ผมเอาไปลงน้ำมานะ มันก็เลยมีรอยๆแบบนี้นะเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่จริงๆนะทุกคนถ้าใครมีรูบิกแกนเนี่ย เราก็สามารถเอาไปใส่อย่างนี้ได้นะ ถ้าไอตัว ตรงจุดตรงกลางเนี่ยมันเล็กอะ่ะ เราก็ไปใส่มันก็หลอกเป็นแกนได้เลยนะทุกคน เออเออ แต่มันใส่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่า มันตรงนี้มันเป็นวงกลมของโมยูนะ แต่อันนี้มันเป็น มันเป็นประมาณ แปดเหลี่ยมมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยมารีวิวรูบิกนี้ทีหลังเลยครับ อุ้ย อืม แล้วเรื่องของการปรับเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันปรับยังไงเนี่ย ถ้าใครรู้หรือถ้าใครเชี่ยวชาญรูบิก การปรับรูบิกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นะ อุ้ย แต่รูบิกเนี้ยนะการปรับมันมีสอง สอง ที่นะครับ ก็คือแกนกลาง โอ้ย ใส่ไม่เข้า ใส่ยังไงเนี่ย โอ้ โอเค ใส่ใช่ไหมใส่ได้ใช่ไหมโอเค แล้วก็มันมีปรับตรงนี้ด้วยนะ นะ มันมีปรับตรงนี้ด้วย นะครับ ถ้าใครถามว่าทำไมของทำไมของผมไม่มี พวกแบบที่ปรับรูบิกอะไรเลยอะไรมาเนี้ยก็ เอ่อ ท่านผู้ทุกคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ซื้อ ตัว จี เอส มานะครับ จี เอส ก็ จี เอส คืออะไร จี เอส คือ ที่ปรับรูบิกนั่นเองนะครับ จี เอส คือที่ปรับรูบิก นะครับ นะ นี่ จี เอส คือที่ปรับรูบิกนะครับ โอเค แล้วเรื่องของแล้วข้อสุดท้ายข้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยมันก็คือ pop up กับ pop up กับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคนมัน pop up กับ ล็อกอะไรสักอย่าง นะครับ ป๊อปที่ผมพูดมาสองอันเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะ อืม มันไม่เป็นปัญหาเลย เนี่ย มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ นะ ทั้งล็อก ล็อก up มั้งนะครับ ทั้งพวกแบบ lock up อะไรประมาณนี้แบบ pop pop up เนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะส่วนเรื่องของการบิดมุมเนี่ยมันบิดง่ายมันบิดแบบง่ายแต่ว่า เวลาที่เราบิดไปเยอะๆเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรทุกคนมันจะแบบ มันจะมีเกินขุดขีดข่วนแล้วมันก็จะแก้กลับมาไม่ได้ด้วยถ้าใครบิดเยอะๆนะครับ แล้วผมก็ลืมบอกตัวปรับนะครับ ในข้อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่ มันมีตรงชิ้น edge ด้วยนะ มันปรับได้ทุกมุมเลยเนี่ย ชิ้น edge ชิ้น ชิ้น edge ชิ้นขอบ ไม่ได้ชิ้นมุม เนี่ย ชิ้น edge เนี่ย เห็นไหม มันก็ปรับได้ด้วยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ย เนี่ย ชิ้น เนี่ย เนี่ย ชิ้น edge มันก็ปรับได้ด้วยนะ แล้วชิ้น corner มันก็ปรับได้ด้วยนะทุกคน มันปรับได้ทั้งแกนกลาง edge corner มันปรับได้ทุกส่วนเลยนะทุกคน อยากให้ส่วนไหนลื่น อยากให้ส่วนไหนแรง อยากให้ส่วนไหนหนัก ก็ปรับได้เลยนะครับ มันเหมือนกับรูบิกส่วนตัวเราเลยนะ แบบปรับยังไงก็ได้ให้มันเหมาะกับตัวเรา ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าใครคิดว่ามันเลื่อนเกินไปก็ ถ้าใครมี จี เอส ก็สามารถปรับได้ แต่ถ้าใครไม่มี จี เอส ก็น่าจะต้องไปสั่งมาเพิ่มนะคะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ได้โจมตีคนที่ไม่มี จี เอส นะทุกคน นะแค่อยากจะบอกว่า ถ้าใครมีที่ปรับเนี่ยก็ปรับได้ แต่ถ้าใครไม่มีที่ปรับเนี่ยก็พยายามคุมลูกให้อยู่แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไป solve กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไป solve ตัวผมของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ของผมไป solve นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จบคลิปเลยนะโอเค ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จบทั้งหมดกี่ข้อแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ๊ะผมรีวิวรูบิกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบาย โอเคนะครับ ผมก็ลืมอีกอย่างหนึ่งในข้อสี่หรือไม่ก็ข้อสามนะ คือตัว reverse เนี่ยทุกคนเนี่ย ตัว reverse สองสูตรนะ กับเนี่ย ผมลืมตัว reverse นะ เนี่ยผมลืมตัว reverse แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันคือน่าจะเป็นตัวแม่เหล็กนะทุกคน เนี่ยน่าจะเป็นตัวแม่เหล็กเห็นไหม น่าจะเป็นตัวแม่เหล็กนะพูดผิด เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ อันนี้เลยเราจะไป เขาว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เราจะลาไปก่อนเลยบ๊ายบาย